เป็นไงชอบไหม
ชอบมากค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวยมากเลยโอเค
ชอบมากๆก็ประมาณสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ตามที่นี่มานานยัง สักพักหนึ่งเนาะ
เห็นคุณหมอใน Facebook ค่ะ
อ่า
ก็ชอบทรงก็ คิดว่าตัวเองทำมันน่าจะสวยไว้ใจคุณหมอ
อ๋อโอ้ขอบคุณครับไหนขอดูทรงเลยอ่ะเดี๋ยวผมดูให้
ได้ค่ะก็ทรงก็จะ ประมาณแบบคนนี้ค่ะแต่ว่าไม่ชอบตรงนี้เยอะเกินไปนิดนึง
อ๋ออันนี้มันอ้วนไปหน่อยใช่ไหมให้มันเหมือนฟีบกว่านี้นิดนึงให้มันสลิมกว่านี้นิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่แล้วก็
ได้ครับได้ได้ได้
ด้านล่างก็ชอบด้านล่างของข้างนี้ค่ะไม่ชอบแบบใหญ่กว้างข้างล่างเยอะมากค่ะแบบเล็กๆนิดนึงด้านบน
อ๋อ อ่า อ๋อ อยากเหมือนให้มันแบบบางขึ้นหน่อยแล้วก็แบบทำเป็นแบบให้มันมีเชอรี่นิดนึง
ใช่ค่ะ เชอรี่นิดนึงใช่ค่ะ
ทำได้ครับ
ค่ะ
เห็นว่าเคยฉีดฟิลเลอร์ด้วยตอนนั้นเป็นไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะฉีดฟิลเลอร์ ตอนนั้น เราคิดว่ามันไม่โอเคค่ะมันดูใหญ่ ดูไม่เข้ากับหน้าเราอะค่ะมันดูใหญ่มากเกินไปก็เลยตัดสินใจที่อยากจะมาตัดกับคุณหมอ
อืม วันเนี้ยไม่ได้ลดสายปากเยอะเลยเน้นขึ้นทรงอย่างเดียวเลยเป็นแบบ ติ่งก็จะเป็นติ่งโค้งๆเนาะนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นแบบปีกนางฟ้าสองฝั่งแล้วก็มุมปากแผลในจะทำให้ปากเนี่ยม้วนขึ้นสวยเลยนะครับข้างล่างเนี่ยดึงเนื้อปากที่ห้อยนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาเป็นเชอรี่นะครับรับกันมากเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
ทำไมต้องคิดถึงวันนั้นแค่ ทำไมคิดถึงเราฉันคิดถึงเธออีกแล้วที่เธอไปก็รู้ว่าเธอก็คงไม่รัก